เอาละ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องสตูดิโอเทพนะครับเย้
จะขาดเลยก่อนนะ
วัน เดี๋ยวใจเย็นอย่าพึ่งกัน วันนี้นะครับเรามีทางด้านของคอนเทนต์ใหม่ที่จะมานำเสนอกันใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับ
แล้วก็คือซึ่งคอนเทนต์นี้ก็คือ Minecraft Challenge นั่นเองนะ โดยเราจะทำ Challenge นะฮะโดยที่เราจะเป็นอะไรต่างๆนะอันนี้ก็เป็น Challenge แรกนะฮะโดยวันนี้ผมอยากจะรู้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดพวกเราวิ่งเร็วสุดๆเลยฮะใช่ไหมทุกคนอยากรู้ไหม
ไม่
โอเค
อยากรู้ครับ
ถ้าอยากรู้แล้วอ่ะทีนี้กดเลย สำหรับ challenge นี้เราห้าม craft เตียงนะใช่ไหมเอาเลยกดเลย
กด
ตามมือมาครับ
โอเคนะเร็วเอาเร็วเอาตัวรอดเลยทุกคนทำแบบเอาตัวรอดแบบ
น้องกดเอาของไหม
ผมหลงทาง
ไปเอาของก่อนนะ
ผมหลงทาง
นี่นี่ไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
เอาของก่อนเอาของก่อน
เอาเลยครับเลย
เอาของก่อนเอาของก่อน
เอาเลยอีกแล้วครับเลยอีกแล้วครับเลย
โอ้ย
โอเคพี่ขอ pickaxe กับขวานอะไรกันนะเอา pickaxe ไป
คุณก็ดูขอเถอะ
เอาของเอาของ โอเคครับดีกู
ขอเธออย่าทำผมแบบนี้ผมชอบ
พยายามอย่าเดินเฮ้ยทุกคนกดย่อกดย่อไง
ไปเอา pickaxe มา
เฮ้ยกดย่อช่วยได้กดย่อช่วยได้ เฮ้ยทุกคนกดย่อกดย่อช่วยได้
มันไปข้ามมาไปข้ามดาวก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราจะต้องทำการเอาตัวรอดให้ครบ1 วันนะใช่ไหม
โอ้ยว่าจอไม่สวยไปได้เลย
กดย่อมันก็ทำให้วิ่งช้าลงนิดนึงก็ยังดีอ่ะ
ไม่
อะไรวะโคตรเฮ้ยไกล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 
นึกมาดูเบิร์นดิ
ไกล สายตากีตาร์เป็นโรคสายตายาว ต้องไปตัดแว่นไปนะ โอ้โคตร
คุณนะครับผมว่าคุณอย่าตัดแว่นเลยครับ
อะไร พี่วิ่งโคตรเร็วอ่ะนี่
ผมหลงทางอีก
ไป
คนกีตาร์ที่ฝันอยากจะเป็นเดอะแฟตในที่สุดเขาได้เป็นละ
แล้ว
โอ้ยมันมาได้เนี่ย
อะไรของวีละ โอเคขั้นแรกเราก็ต้องทำหลายๆอย่างตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ
อยู่ไหนกันหมด
ผมว่าผมจะฆ่าคุณแต่ว่าผมทำไม่ได้แล้วตอนนี้
โอ้ยอยู่นั่นไง
เราอยู่กดย่อนี่หว่าว่าทำไมตัดไม้ช้าจังวะ
โอ้ยเร็วโว้ย
ผมเกลียดการวิ่งไว
กีตาร์โคตรไว
ผมเกลียดแบบนี้
โอ้โห
ผมก็เกลียดแต่มันเป็นคอนเทนต์ของคุณนี้นี่ทำเฮ้ยเอาอาหารก่อนเอาอาหารก่อน วิ่งเร็ววิ่งเร็วแต่ไม่มีอาหารนะสนุก
อันนี้
อะไรวะโคตรไว
คือไม่น่าทำจริง
วิ่งเข้ามา เฮ้ยแต่คุณกีตาร์ก็อยู่ไหนเนี่ย
ผมต้องการไม้เพิ่ม
ผมก็ต้องการ โอเคครับเราจะทำแบบเหมือนเราตัวรอดปกติกันแล้วกันนะใช่ไหมทุกคน
เฮ้ยเหมือนก็ที่เราทำได้ว่ะ
ผมเกลียดแบบนี้
พี่ก็เกลียดแต่มันสนุกดี
มันสนุกมาก
นี่เวลาที่
ท่านผู้ชมดูความเร็วโอ้พระเจ้าครับ
โอ้ เวลานี่เราดูเวลาของ
เฮ้ย
ไอ้นั้นอะ
กีตาร์เมื่อเราทำ อย่าบอกเดี๋ยวเราเร็วเกินไปจนแบบเราทะลุไปอีกมิตินึงนะ แบบเรื่องเดอะแฟตอะที่แบบเราทะลุไปอีกมิตินึงเลย
อ๋อเหมือนเลโก้เดอะเพลนั่นเหรอ
เออใช่ครับใช่
เคย
กีตาร์เบียร์ทะลุไปอีกมิตินึง โคตรไว
มันได้มาเลย
เอาสร้างบ้านตรงนี้เลย
เราเก็บแร่กันไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ผมได้สร้างผมได้สร้าง
รอด้วยรอด้วยใครครับผมพี่เดวิดไม่ได้ขอบใจมาก
ฮะ
ใครครับที่ครับวันนี้
เราไป
โอเค ขั้นแรกเราต้องคราฟดาบใช่เหรอพื้นฐานพื้นฐาน
งั้น
ลืมคราฟไหม
ก็มาดิครับ
เงี้ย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 
ทำไมครับ
ไปทุกคนเราไปขึ้นภูเขา
ตอนนี้วะ
ภูเขาบนหัว
สวัสดีครับคุณกีตาร์
ภูเขาบนหัวอะไรเนี่ย
สวัสดีครับคุณ
โอ้ยฉันเต็ม
ติเตารบ
ยกเราพ่อครับ
ของเราครับของเราโอ้ย
ชิบหาย
ถ้าตายแล้วของดรอปครับ
เป็นลงทาง
เราไม่เล่นของดอก
เอ้ยนี่หลบเลยหลบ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 เอ้ยเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ชิปกดชิปช่วยได้กดชิปช่วยได้
ไม่ช่วยอะไรเลย
เอ้ยแล้วแกไปไหนวะ
นี่มันมาแล้ว
คุณนรกครับ
เดี๋ยวแฟน
ทำไหมครับ ชิปไม่ใช่ลูก
โอ้โห คนกีตาร์ของกูหลง กูหลงชิบหายแล้ว
จะพอแล้วคนนรก
หลงหลง
ทุกคนฆ่าตัวตาย
คุณนรกชิปคือชิปหายนะครับ
ยืด อะไรมันจะไวขนาดนี้วะ
เงา
เออเปิดได้เปิดได้
เอ๊ะ
รู้คุมได้เลย
นี่เราอยู่ไหนวะเนี่ย
ไหนกีตาร์
ย้อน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 อยู่
แล้วทางกลับอยู่ไหนวะ
อุ้ย
ไม่รู้ลงทาง
โอ้ย อย่าว่าไอ้นี่พี่ก็หลงอยู่
ไม่เราหลงคือเราไปไหนต่อไหนเนี่ยไปแม่น้ำไปอะไรต่ออะไร
อันนี้ไปแม่น้ำเลยเหรอ
เออ
ไปด้วยกันทีไปหานี่กัน
ที่พี่ไม่ไปนะ
ไอ้เกาะตรงที่มันทับมัน
ไม่เดี๋ยวเราทำให้ดีพีไปหาพวกเองก็ได้นะ
มาเดี๋ยวไปหานี่ดีกว่า
เอ๊ะ
โอ้โหลดไม่ทันเอ้ยตรงนั้นมีวัวจะไปฆ่าวัวกัน
เงา
เอ้ยมีหมาเอ้ยมีหมาช่วยด้วย
จริงเหรอ
หมามันจะฆ่าพี่เอ้ยพี่ไปตีหมาก่อนดีกว่า
วันนี้จะมาจ๋า
เอ้ย เอ้ยโคตรไวโอ้ ท่านผู้ชมเห็นผมเมื่อกี้ โอ้อะไรมันจะไว
ทุกคนอยู่ไหน
แบบนี้ผมพูดแต่ตาลายหน้าดูเลยแหละ
ใช่เอ้ยกำลังจะค่ำแล้วทุกคนเราต้องหาบ้านอยู่
คน
<laughs> อะไรมันจะไวกันเลย
คุณก็ทำทีวีมาดิครับคุณกีตาร์
เดี๋ยวโอ้
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น
เดี๋ยว โอ้เร็วจนข้ามแม่น้ำได้อ่ะ โอเคเดี๋ยวขุดหินขุดถ่าน เฮ้ยมันจะ
นะ
ค่ำแล้ว
ไม่ต้องไปห้ามพวกเองแล้ว
มันจะค่ำแล้ว เร็วทุกคนเอาตัวรอดหนึ่งวันหนึ่งแค่หนึ่งวันนี่ เร็วขนาดนี้บอกเลยว่าผีก็ไม่เล่นอ่ะผีก็แบบไม่อยากตามอ่ะ ไปแล้วครับเลยนี่
ไม่ครับ
คือมันเร็วอ่ะแล้วจะเร็วมาก ถูกไหมถ้าใครคิดคอนเทนต์แบบสนุกสนุกได้อะไรอย่างนี้ก็สามารถมาบอกเราได้ยังเป็นคอนเทนต์สั้นๆนะชื่อคอนเทนต์ Minecraft Challenge อะไรกันนะ ชื่อสั้นๆแต่ไม่ได้ใจความอะไรเลย
เออไปเลยคอนเทนต์อะไรต่อไป
เดี๋ยวคุณกีต้าค่อยบอกหลังครับ โอเคนี่ก็คือค่ำเลยเนี่ยพี่เมดซอมบี้ซอมบงซอมบี้พระแสงเลเซอร์ตัวอะไรสักตัวเลย ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ครับทอสมา โอเค พี่ได้ทอนแล้ว
เอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ซอมบี้ตัวเล็กอ่ะ
เด็ก เอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
โอ้ยไหนมุก
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปนะ
พี่น้องความที่มีหากีด้าเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
กีด้าเจอใครอ่ะ
สวัสดีนะโอ้ยกินอ่ะนี่ ไอ้ซอมบี้วะ เอาแค่หนึ่งวันเองแค่หนึ่งวัน
เออ
อู้ดู
เจอกันยัง
เฮ้ย ทุกคนดูความไวเราสามารถวิ่งข้ามทะเลสาบได้ เนี่ยโคตรไว
ไอ้คาราเล็กก็ต้องคนไอ้คาราเล็ก
นั่นมันเป็นเทรนคนละเรื่อง กดชิปมันช่วยได้จริงเปล่าวะ
สวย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  สวยโอ้ย
เอออยู่ในน้ำก็ปลอดภัย
โอ้ยโอ้ยทุกคนทาง
มี Enderman อยู่ตรงนั้นด้วย
คุณเทพไปไหนครับ คุณเทพไปไหนกันน่ะ
โอ้ย
ตามผมมาสิผมจะพาคุณไปขึ้นสวรรค์
เงา
<laughs> อะไรมันจะไวมานี้วะแค่หนึ่งวันเองทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย
เอาผมหิว
แต่ผมมันหนึ่งวันอันนี้โอ๊ย
หาเดี๋ยวกู ไปหาอาหารก่อน
เอ้ยระวัง
มีแอปเปิ้ลนะ
ระวัง มีพวกใจเกเรอยู่ตรงนั้นเต็มเลย
เดี๋ยวนะผมขอไปหาอาหารก่อน
<laughs> โคตรไวอะนะ
โอ๊ย
อยู่ในน้ำช่วยได้อยู่ในน้ำช่วยได้
อาหารอยู่ไหนวะเนี่ยแม่งอาหารอยู่ไหนพี่ลูกความแปลก
เอ้ย skeleton ยิงเอ้ยช่วยด้วย
ใครมีอาหารบ้างเนี่ย
ไม่มี
ว่ายใต้น้ำโคตรไว เอ้ยจะตายจ้าจะตาย
เงา หนีมัน
เฮ้ย ทุกคนหลบทุกคนหลบ
แน่จริงยิงไว้โดนหรือ skeleton
โอ๊ยโอ๊ยผมจะตายผมจะตาย
ยิงไว้โดน skeleton
เฮ้ยกินได้อย่าตายกินได้อย่าตาย เฮ้ยมีซอมบี้ถือดาบมา
skeleton มันยิงกูไม่โดนอ่ะ
โอ้ยจะตายจ้า
ผมไม่ได้ปลาผมแป๊บ
อะไร แค่หนึ่งวันมันยากขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยจะหมดหนึ่งวันอยู่แล้วเช้าๆนะ
ยังไม่เช้าเลยอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเจอปลา
มันเรื่องสำคัญแล้วเรื่องปรุงเรื่องปลา
ได้มีแอปเปิ้ลไหม
เฮ้ยคือโคตรไวอะวันนี้ขนาดว่ายน้ำไหมเนี่ย
ยังอยู่ไหม
เอ้ยผมไม่ใจความไม่ดีนะ
กีตาร์ก็ง่าย
โอ๊ย
อ้าว
กีตาร์ไป
กีตาร์
โอ้พี่ลูกมีฐานด้วยมีอะไรต่างๆด้วยสุดยอดเลย จะเอาให้หมดไม่เหลือเลย
โอ๊ยคีเปอร์
แล้วพวกอยู่ใจนี้ทำไมวะ
พี่นุ๊กขอบคุณมากเลยนะ
ทีนี้ขึ้นบนบกขึ้นบนบก
เราอยู่โบกไง
ไม่นะคีเปอร์อย่าละเปิด
สวัสดีเอ็กดี
ชิบหายเลยชิบไก่เลยชิบไก่เลยทุกคนนี่
เอ็กจะไม่ตีของให้
อะไรเหรอ อะไร
ไก่
เงี้ยโอ้โห โอ้ย creeper creeper ท่านผู้ชมดูความเร็วนี่สิ โอ้พระเจ้าช่วยมัน
ทุกคนวิ่ง
ความเร็วทำให้พวกเราหลงทางครับ
เอ้ยทุกคนอยู่ไหนอันนี้
อยู่กับนี่เหมือน
ไอ้กีด้าอยู่ไหนวะ
ผมอยู่คนเดียว
นั่นไง เหนียวแมงมุมกีด้า
โอ้ยฉันได้ค่ะ
creeper โอ้โห
ไอ้
โคตรไว
ไป
โอเคกดย่อกดย่อ
ไป ย่า
แต่ต้องไปคาดาบหินอ่ะ
เอ้ยแล้ว เดี๋ยวพี่ผมยังออกจากถ้ำเล็กนรกนี่ยังไม่ได้เลยเนี่ย ผมมาช่วยแล้วคุณ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครวิ่งผ่านหน้าไปวะ
เราเองเราเอง
เฮ้ยเพื่อนมาวะ
เราเองเราเอง
นี่
สวัสดี มีของให้ผมด้วยคุณครับ
ของไม่มีแล้วไปหาของ
มันผูกเขาเหรอเพื่อน
กีตาร์หายไปด้วย
โอ้ยก็มาเลยเทพได้สักที
แล้วของทุกคนคือหายหมดจังหวะนี้
มาเพื่อนข้างบนใช่ไหม
จีเกมเมอร์สวัสดีคุณจีเกมเมอร์ จีเกมเมอร์คุณจะมีอาหาร
คุณกีตาร์คุณตายเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ตาย
หาทางกลับเจอ
เอาลูก ภาพดำไม่ได้
ทำไมครับไม่ได้ฮะ ทำไมครับไม่ได้คุยได้
เอาครับได้สักที
ทำไมครับมันเมื่อกี้ครับไม่ได้ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน <laughs> นี่เดี๋ยวนี่ขนาดแค่จะตัดไม้นี่คือมันทรมาน
ขอร้องเลยไอ้
<laughs> ตรงตรงดินุกตรงตรง มันใช้พลังจิตตัดไม้ไป
ที่นี้
ผมต้องการอาหาร
เหมือนเลย
ผมไม่มีอาหารให้ผมมีแต่ไม้เอาเปล่า
เอาครับขุดให้ผมด้วย
เอาเปลือกไม้และเลาะเปลือกไม้มากินดีอร่อย
อันเราบอกเขาเฮ้ย
อร่อยอร่อยอะครับอร่อยอะครับ
ตัวนั้นเหมือน
เฮ้ยแล้วใครดีนี่ตีทำไมเนี่ย
คุณรู้ยังครับมันอร่อยไหม
เฮ้ยแมงมุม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 
คุณแรกไปไหนครับ
เฮ้ยซอมบี้
แมงมุมซอมบี้ skeleton XD เต็ม
โอ้ย
ไงนี่วิ่งมาหา
ชิบหายเลยชิบหายแล้ว
อุ้ยอาหาร ไอ้เดี๋ยวคุณรู้ว่าไอ้ไม่รู้เยอะโอ้โหแม่งแมงมุมก็มา ชิบหายแน่กูตายแน่
ก็
นี่ไปกดปุ่มนะถ้าไม่เอ้ยเป็นของใครตกเต็มเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วกูไม่เหลืออะไรเลย
นี่ได้ไปกดปุ่มเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมอ่ะ กดปุ่มใช่ไหม
ใช่ไปกดเลยเพราะว่าทีนี้ไม่เร็วแล้ว
เฮ้ยไปไหน
มันไม่ใช่คอนเทนต์ถ้าไม่เร็วโอ้ย
กินเนื้อนี่ก็ได้บ่
มาดิซอมบี้
แล้วใครเอาของไปหมดเลยเนี่ย
ไม่รู้
อะไรมันจะวิ่งไวขนาดนี้วะ โคตรวิ่งไวเลยเอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย วันเดียวมันยากขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ใครขโมยของของผมต้องเป็นคุณแน่ๆแล้วคุณสนุก
ไม่
ของผมตกไปแล้วอ่ะ
อยากตก
ผมจะเอาของ
เอ้ยจะ
แล้ว
ของผม
ตายจะตาย
ผมจะเอาของของผมคืนเลย
เฮ้ยรับชิป
เอา creeper บึ้มไปแล้วอ่ะ
ไปรอด้วย
แล้วปุ่มพังใช่ไหมเนี่ย
ผมให้
จ่าย
ชิปเลยนะ
ไม่เป็นไรครับผมครับปุ่มให้ วุ่นวายจังวะ
ไม่ใช่มุมไม่แม่มุมซ่าเหรอ
เออผมไม่
กีตาร์แมงมุมซ่า
เดี๋ยวนี่แค่นี่ยังไม่เช้าเลยมันวุ่นวายขนาดนี้เหรอ
โอ้ยลูกหัวจะแตกอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมคุณแต่ผมจะไป
ดูข้างบนดิ
อะไรครับ เดี๋ยวผมไม่ว่าง
มาดูดิเพื่อน
ทำไมเหรอ
จะตีผม จะตาย ขอดำมา
เฮ้ยต่อยลงไม้ต่อยเหรอ เอาของคุณมา
เอ้ยพี่ไม้เลย เยี่ยมเลยไปไม่ได้เลย
โคตรไวอะวิ่งโอ้พระเจ้าช่วย come faster boy เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
มีเรื่องอะไรวะ
เร็วกว่าเฮ้ยเจ้า
เฮ้ย แม่เต็ม
เฮ้ยนี่หลังหลัง
เฮ้ยจะมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ที่ผมความเร็ว พระเจ้าต้องยอมมาดิพระเอ้ย creeper มันเร็วขนาดผียังไม่เอาอะอย่างเงี้ยผีมันหนีอะ พี่บอกเลย The Flash ก็ยอมมาอย่างเงี้ย